สวัสดีครับวันนี้ชั้นป สองทุกคนนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับวรรณคดีไทยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเปิดแบบฝึกหัดของเรามาเลยนะครับ ฝึกอ่านตามคุณครูนะครับ นะ ท่องแดนวรรณคดีนะครับ วันนี้จะพาไปท่องแดนวรรณคดีนะครับ ตัวละครอันนี้ก็มี ขุนแผนนะครับ นี่ขุนแผนขออุนอขุนผอแอนอแผน แล้วก็มีกออุกุมออารอมานทองอทองกุมารทองนี่กุมารทอง แล้วก็มีมออามามาไม่โทม้าสออีสี หอมออกอหมอกม้าสีหมอก นะครับ แล้วก็มีนี่ขุนแผนใช้ดาบอะไรเนี่ยดออาบอดาบฟออาฟาฟาไม่โทฟ้า ฟออือนอฟืนฟืนไม่โทฟื้นดาบฟ้าฟื้นนะครับ ขุนแผนเนี่ยมีดาบฟ้าฟื้นมีกุมารทองแล้วก็มีม้าสีหมอกตัวละครในวันนี้นะครับ อ่ะเอาแล้วมาอ่านชื่อเรื่องกันก่อนเลยนะครับ ขออุนอขุน ผอแอนอแผนขุนแผนนะครับ เอาแล้วอ่านตามคุณครูนะ ในเมือง สุพรรณ มีเรื่องเล่า เกี่ยวกับ ขุนช้าง และขุนแผน ขุนแผน เป็นลูก ของขุนไกร กับ นางทองประศรี เมื่อขุนแผน เกิด มีคำทำนายว่า โตขึ้น จะเป็น คนที่เก่งกาจ กล้าหาญ นะครับอ่ะย่อหน้าถัดมา พ่อของขุนแผนตาย ตั้งแต่ ขุนแผน ยังเล็กๆขุนแผน อยู่กับ แม่จนโต ได้เรียน วิชา จนมี ฝีมือ และได้ เป็น ทหาร ยอดฝีมือ ของกองทัพ ศรีอยุธยา ผู้คน ต่างเล่าลือ กันว่า ขุนแผน นั้น ฟันแทงไม่เข้า และมีเวทมนต์คาถา ขุนแผนมีดาบวิเศษคู่กายคือดาบฟ้าฟื้น เวลาแกว่งดาบจะเกิดแสงแวบวาบแวบวับ พายุพัดอื้ออึง ฟ้าร้องฟ้าผ่า ม้าของขุนแผนชื่อว่าม้าสีหมอก เป็นม้าที่มีฤทธิ์มาก เจ้าของเลี้ยงไว้ไม่ได้ เพราะม้าสีหมอกเที่ยวไล่กัดม้าตัวอื่นตลอดเวลา แต่ขุนแผนมีวิชาดี ใช้คาถาปราบม้าสีหมอกลงได้ โดยเสกหญ้าให้มันกิน ตั้งแต่นั้นมา ม้าสีหมอกก็กลายเป็นม้าที่เชื่อง และจงรักภักดีเฉพาะต่อขุนแผน นอกจากนี้แล้วขุนแผนก็ยังมีกุมารทองและโหงพรายเป็นผู้ช่วยอีกด้วย นี่โหงพรายคือผีพายนะครับ อ่า เดี๋ยวเราลองมาดูแบบฝึกหัดกันเนาะ อ้าว กูหายไปซะแล้วนะพลาดภาพหายไปนะไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยวของหนูดูของหนูนะลูก อ่า มาดูเลยนะครับ เขาสั่งให้นะครับ ระบายสี อ่า จับใจความระบายสีคำว่าใช่หรือไม่ใช่ ลงในช่องว่างนะครับ ให้เราอ่านข้อความนะครับ แล้วก็ระบายสีลงไปนะ ว่าใช่หรือไม่ใช่นะครับ ช่องแรกคือนี่ช่องนี้ใช่ ช่องที่สองคือไม่ใช่ครับ ระบายได้แค่ช่องเดียวเนาะ อ่า เดี๋ยวรู้จักตัวละครจะอยู่ข้างบนนะแต่ครูหายไปอ้าว ไม่เป็นไร อ่ะคนที่หนึ่งนะครับคนที่หนึ่งอยู่ตรงประมาณตรงนี้นะ ชื่อว่าขุนไกร สองคือขุนช้าง เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะยัง ของครูหายไปหนึ่งตัวนี่นา อันนี้เป็นหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าเนาะ อ่าเดี๋ยวหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบแปดเดี๋ยวครูย้อนมาให้นะ อ่าหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าก่อนนะครับเพราะแสดงว่าครูถ่ายมาไม่ติดนะครับ อ่ะ คนที่สองคือขุนช้างคนที่สามคือมักกะโท ภาคที่สี่คือม้าสีหมอก ห้าคือนางสีดา หกคือ นางทองปะสี เจ็ดคือสุดสาคร นะครับแล้วก็แปดคือขุนแผนนะครับอ่ะเดี๋ยวลองมาอ่านจับใจความกัน ขุนแผนเป็นชาวสุพรรณใช่ไหมครับ ใช่นะขุนแผนเป็นชาวสุพรรณระบายสีไปเลยนะครับระบายสี ระบายสีนะ ครูไม่มีสีครูใช้ ขีดไปนะครับ อ่ะ สองครับ ขุนแผนอาศัยอยู่กับพ่อเพราะแม่ตายตั้งแต่เล็กใช่ไหมครับ ไม่ใช่นะอยู่กับแม่นะครับพ่อตายคุณพ่อตายเนาะ ข้อที่สามครับ ม้าของขุนแผนชื่อฟ้าฟื้นใช่ไหม ไม่ใช่ม้าชื่อม้าสีหมอกนะครับไม่ใช่เพราะฉะนั้น ระบายสีที่คำว่าไม่ใช่นะครับ สี่นะครับขุนแผนมีวิชาและคาถา มีเวทมนต์คาถานะครับใช่ไหมครับ ใช่เนาะ ห้านะครับขุนแผนยิงปืนแม่น ใช่ไหม ไม่ใช่นะขุนแผนใช้ใช้ดาบนะครับเพราะฉะนั้นตอบว่าไม่ใช่นะครับ ข้อที่หกครับขุนแผนปราบม้าสีหมอกลงได้ใช่หรือไม่ใช่ ใช่นะครับ อ่าจากเมื่อกี้นะครับที่เราได้ฝึกอ่านกันไปอ่าเดี๋ยวครูให้การบ้านเป็นหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบแปดแล้วกันเนาะ เดี๋ยวครูจะได้ขึ้นบทใหม่เลยนะครับ อ่าโอเคครับสำหรับวันนี้ครูลาไปก่อนครับสวัสดีครับ เมื่อกี้ครูอ่านให้ฟังนะเนาะลองกลับไปย้อนดูเนื้อเรื่องและตอบตามคุณครูนะครับ